ต้องกระโดดหลบของเขาไว้ก่อน
โอ้โหนี่จะ
ถ้าเกิดมึงตีลังกาม้วนหลังได้มึงเอาเลยนะ
โอ้โห เออฉันจะพยายามนะ
เอาสิ
โอ้ย พี่รักน้องแน่หรือพ่อแต้
เฮ้ย ไอ้ข้างในหัวสั่นแล้วมึงเนี่ย มันยังต้องล้างเท้าเราอยู่กันมายังไม่เคยล้างเท้า
เรียบร้อยแล้วนะ
มารยาท
ล้างหน้าด้วย สดชื่น
มันดีไหมเอาน้ำล้างตีนมาล้างหน้า
ฉันเอาหัวเป็นประกันผู้ชม กูหวังว่าคำที่พวกมึงพูดมาทั้งหมด
พี่พอใจง่ายเองจะพอ
ไอ้เวน พันหัวได้
พ่อมึงไอ้กล้วย
พี่กุ้ยรีบหนีไป
ผู้ใด ไม่ว่าตึกเหนือ เสือใต้ ไม่ขอยอมนายแน่วแน่ เพื่อเกียรติยศ อันยิ่งใหญ่ ไม่ยอมให้ใคร ต่อแย่
ว่ากรรมบันดาล ให้ต้องตกต้องเป็นของชายอื่น ก็คงได้แค่ตัวเท่านั้น ส่วนหัวใจของข้าพเจ้า จะไม่มีวันเลือนลางไปจากชายที่ชื่อ จะเสียอารมณ์ แรงเรื่อน อย่าให้เขาคืนคืนคม ขอเอา กลับผม กลับคืน
เนี่ยนะเออเกจะมา ย้าย มันมา มันมาก็ได้นาน เด็กน้อยไม่ใช่ดูลิเกนานไปไหน ลืม สามสิบเลย ว่าจะบอกแล้ว
เราให้เจ้าหน้าที่ได้ อะระหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
วัดบำรุงลื่นลาดกระบังกรุงเทพมหานคร งานพระราชทานเพลิงศพ มีสอนรามน้ำเพชรสิบสาม มกราสองห้าหกเจ็ดอ่ะอ่ะ
ยามจะนอนก็ไม่หลับ